ป้าพี่น้องเฮ็ดแล้วบัดนี้ป้าโทปลาดิบนี่ทางนี้กินแหละ อู้แซ่บบ่
แซ่บมัน
ไปไหน ทางนี้ห้านบ่กินปลาตัวซี่ใหญ่นี่
หาร
ป้าโทพี่น้องซะมากินได้แท้นี่ บ่น่าเสือตัวใหญ่เลยบ่นะฮะโอ
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
้ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เนาะใส่ปิ่นมาดูใหญ่ส่ำใด อู้โท เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดได้ อุ้ย พี่น้องแบบแสบๆเลย ว้าวโธ่
มันได้พี่น้องมันนะ
มันบ่
มัน
โธ่พี่น้อง ถือว่าคักได้มื้อนี้เด้ ได้เรื่อง กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องตอนนี้ก็พบกับส่องบ่าวสัญญาพี่น้องถือว่ามื้อนี้มีเมนูเด็ดพี่น้องเขาเจ้า กินจุป้าแบบอันตรายขนาดพี่น้องป้าเต้นดงแดงดงแดงนี่เนาะเขาเจ้าจะกินเลยพี่น้องจำแจวกินเลยเนาะแต่ก่อนอื่นเขาเจ้า จะตำแจวก่อนพี่น้องเนาะไปลุ้นนำกันว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดแจวแนวใดเนาะไปลุ้นนำกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องก่อนอื่นเฮาต้องใส่กระเทียมลงไปเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูกินจุปลาดิบนี่เนาะมันต้องเข่งขัดได้พี่น้องเนาะต้องสมๆเนาะต้องมีมะนาวพร้อมพี่น้อง ถือว่าอัน ก่อนอื่นก็ต้องตำผักเทียมก่อนพี่น้องเนาะ นี่ ไปได้มานี่เมนูหยังจุปลาดิบบ่เสี่ยว
จุปลาดิบจุปลาดิบ
โอ้พี่น้องไปหลุดนำกันเนาะเพราะว่าเฮากินอยู่ห้วย กินแบบคักๆได้พี่น้องตอนนี้ก็ตะเว้น ก็ว่ามันสิเข้าบ่ายเลยเนาะเสี่ยวเนาะถือว่ากินแสบเนาะ
โดย
รอลุ้นพี่น้องใส่บักเพชรไปอีกเนาะเอา
ถือว่าใส่
บักเพชรถือว่าถ้วยหนึ่งเลยป๊าดเถอะพี่น้อง เมนูนี่ถือว่าได้เรื่องพี่น้อง แบบกินแบบ โอ้ยจักสิวานะได้พี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันหล่น เพราะว่าป้าดินดาวๆนี่กินเลยหล่นบ่เสียว
กินเลยเด็ดหัวเล้ย
โอ พี่น้องเด็ดหัวกินเลยเพิ่นว่าเนาะนี่พี่น้องถือว่าแล้วแล้วป้าแอมเต็มอยู่พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ถือถ้วยไปพร้อมเนาะเสียวเนาะ
โดย
เพราะว่าสิไปกินอยู่พุ่นมันสิเป็นแนวใดพี่น้องเนาะป้าเต้นดองแดงดองแดงนี่ล่อลุ่นนำกันรถพี่น้องเนาะ
ปลาเต็ด
เพราะว่าอัน ไปหลายคนพี่น้อง 2-3 คนพุ่นเนาะ กินถือว่าสุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องป้าเท่านี้เมนูแจ่วพี่น้อง ได้เรื่องได้เรื่องพี่น้อง นี่เริ่มมาเลยเนาะ ไปยัง เขาเจ้าสิพากินป้าแบบเต้นดงแดงดงแดงนี่ไซเมนูอันแจวหันแจวยังเว้ยนี่ฮะ
เจ๊บักเพชร
โอ้ยสมอยู่บ่นี่ฮะ
เจ๊บักเพชร สมชุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าอันเดือน11เดือน12เนาะป้าลงห้วยลงหองถือว่าลายพี่น้องเนาะเขาเจ้าสิไปกินจุให้เบิ่งเนาะแบบว่าป้านี่ต้นน้อยๆใหญ่ๆก็ตามพี่น้องมันเต้นดงแดงดงแดงนี่เขาเจ้าจะกินเลยเนาะ ป้าบ่สัญญาบ่เสือว่าเขาสิกินได้ไปลุ้นนำกันพี่น้องกินได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเพราะว่าให้เห็นตามภาพหรือว่าตามบรรยากาศพี่น้องมาหันในพอเขาเจ้าได้ป้าเนาะนี่ตึกแถวห้วยนี่บ่ได้ฮะ
ปลาหลดเนาะ
แถวห้วยแถวห้วย
โอ้ พี่น้องบ่จักปลาขอเนาะป๊าด
บ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยใหญ่
โธ่ มันลดเหมาะกับจำจุเขาบักเสียวได้นี่เนาะ
พอดีจำจุได้พี่น้องเอ้ย
โธ่นี่ เฮ็ดอีช่างผมก้มหัวให้เฮ็ดอีช่างนะฮะ ลินเกมโอ้ ถือว่าเขาเจ้าได้ไล่พี่น้องเอ้ยไปหลุ่นน้ำกันเนาะเฮาสิไปตึกแต่ไตพุ่นแหละทางนั้นตึกแหละอุ้ยได้แล้วบ่นี่ฮะ
มา
โอ้ยได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว มันสิเฮ็ดเลยบ่นี่ฮะ
เห็นเลยแล้ว
โอ้พี่น้องโอ้สะตึงแท้นี่ฮะ ปอโทแบบนี้บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องถือว่าฮานกาฮานลีลอเนาะ โอ้เสียวเฮ็ดได้บ่เสียว
โอ้ยได้สบาย
โอ้ยมีแต่คนใจพี่น้อง
ตอนนี้เริ่มตึกแห่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตึกแห่กับบ่มุ่นเนาะ
มาของกันมาของกัน
บ่ยกมุ่นปานใด
ว้าวนี่
ลุ้น ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง แห่บ่อยากมุ่นบ่อยากถึกไปได้แล้วเนาะ เห็นอยู่บ่ เอ้า ตำบ่ อุ้ยปลาคอพี่น้องนี่เนาะ
โอ้ได้ตัวใหญ่นึงนี่
เอาบอลใส่มาเสียว
เดี๋ยวตัวนี้
มีถุงยางบ่ โอ้ได้เลยพี่น้องได้เลย
ถือว่าตึงแห่นี่เนาะ น้ำเลิกพี่น้องน้ำเลิกแห้งลงบ่ได้ลงบ่ได้รุ่นน้ำกันว่าสิถึกหรือบ่ เบิ่งบ่ได้ยินตั้มจักดีเลย บ่ได้ยินตั้มตึกตึกตึกตัก จักสิถึกจะบ่ถึกแต่ใหม่ก็บ่จักพี่น้องเอ้ย
อู้ ถึกแต่ใหม่อีหลีนี่ แต่ว่าได้ป้าอัน ปลาต้องตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ
ได้ปลาต้องตัวหนึ่งนี่
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง ปลาต้องตัวเดียวเนาะ เอาบีบหัวบัดนี้
โอ้สมาชิกเฮากำลังยางไว้ซั่น โอ้ได้ปลาหลายได้มื้อนี้ฮะ มาน ถ้ารุ่นบัตรที่2พี่น้อง
เบิ่งนี่ บาดนี่คักๆเลยพี่น้องเบิ่ง
เนี่ยบ่สัญญาเรากำลัง
เจ้าหมงป่านี่เนาะ เบิ่งปุ๊ป่าอยู่ป่าหลายแต่ว่าเฮาบ่ได้ตึกกลางเนาะ อึบ อ้า ม่นคักอะไร รอลุ่นรอลุ่นน้ำมันเลิก
ยุบยับ
มุบแล้วมุบแล้วมุบแล้วโปโลขึ้นมาแล้วฮะ
โอ้ ถึกสองโต๊ะพี่น้อง นี่มันๆนี่
โตก็ยังว่ามันถือ
นี่พี่น้อง ถือว่าสิมากินกับจุป้าเนาะนี่เนาะเขาเอิ้นว่ายอดเบ้นพี่น้องยอดเบ้นอ่อนๆเนาะเสี่ยวเนาะ
โดย
ถือว่าเฮาสิกินกับจุป้า
ยังเป็นน้ำบ่
ยอดเบ้นน้ำพี่น้อง อย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องผู้ใดกินบ่เป็นเบื่อได้จังหน่อยเพราะว่าบ่าวสัญญาเอ้ยว่ากินจังซั่นจังซี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็หาเก็บผักพี่น้องนี่เนาะ เก็บผักกับทีมงาน ถือว่าได้ไล่เติบเลยทีมงาน กินปลาดิบปลาได้ไม่ห่อยเขาเจ้าจะกินไปโต้ไปโต้เราได้พี่น้องได้ เฮาก็บ่น่าเชื่อว่าเขาสิกินได้หรือบ่พี่น้องเนาะ เฮาต้องไปเบิ่งนำกันและไปลุ้นนำกันพี่น้องเฮาก็หาเริ่มเซาะเก็ดเนาะเพราะว่าทีมงานของเฮาสิกินจุปลาเนาะพี่น้องหรือว่าปลาดิบเนาะเขาเจ้ากำลังเซาะเก็ดมันออกเพราะว่ามันมีแต่ขี้ดินพี่น้อง คันว่าบ่มีขี้ดินนี่กินไปโต้เลยแม่นบ่เสี่ยว
ตัวเลย
ไปโต้เลยพี่น้องตอนนี้เฮาก็หาเซาะเก็ดเนาะ รุ่นๆพี่น้อง นี่ปลาตัวสีใหญ่นี่แห้งแสบพี่น้องเอ้ย
ได้ไหม
อ๋อโธ่ เริ่มมาเซาะเก็ดปลาพี่น้องเฮ็ดแล้วบัดนี้ปลาโธ่ปลาดิบนี่ทางนี้กินแหละ อู้แซ่บบ่
แซ่บมัน
ไปไหน ทางนี้ห้านบ่กินปลาตัวสีใหญ่นี่
หาน
ปลาโธ่พี่น้องซะมากินได้แท้นี่ บ่น่าเสือตัวใหญ่เลยบ่นะฮะโอ
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
้ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เนาะใส่ปิ่นมาดูใหญ่ส่ำใด อู้โธ่ เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดได้ อุ้ย พี่น้องแบบแสบๆเลย ว้าวโธ่
มันได้พี่น้องมันนะ
มันบ่
มัน
โธ่พี่น้อง ถือว่าคักได้มื้อนี้เด้ ปู้ได้เรื่องเบิ่งบ่าวสัญญาอยากซิมลองเบิ่งพี่น้องเนาะนี่เนาะ ถือว่าป้าแบบสดๆเลยพี่น้องเนาะนี่ ถือว่าเฮามากินข้าวปลากะว่าแมนพี่น้องนี่เนาะ นี่พี่น้อง นี่ ป้าเบิ่ง คัก
ตัวแก้วไล่ๆเนี่ย
อู้ คักเร็วเว้ย ป้าเหมือนเสือว่าสิมันปานนี่เนาะ เรื่องพี่น้องมากินข้าวปลาเนาะมื้อนี้เนาะ ปลาทางนี้ เป็นคำเป็นคำเลยพี่น้องเนาะ โอ้เห็นได้จังได้พี่น้องโอ้ ใส่อุ้ย อ๋อโธ่ได้เรื่องเลยพี่น้อง เออนี่
หอพัก
หอพักยังเซียวนี่ฮะ
พักเวียดนาม
พักเวียดนาม อย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อพักเวียดนามนี่ โอ้ ได้เรื่องพี่น้องนี่เนาะป้าแต่ละโต้เนาะ นี่คือป้ากระเดิดพี่น้องเนาะ นี่ กินแล้วสะเดิดเลยพี่น้องเนาะนี่ เบิ้งบาสัญญาสิกินให้เบิ้งพี่น้อง เออได้เรื่องพี่น้องมากินนำกัน ไปได้มันบ่เบิ้ง
มัน
ใช้ป้ายยังอันนี้ฮะปลาหกแข้ง
ปลาหัวแข้งเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าด เสียงหยำเสียงหยำพี่น้อง ป้าได้เรื่องได้เรื่อง นี่ เอ้ยแซ่บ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 พี่น้อง
หยอดด้วยพี่น้อง
โอ้ย กินได้ปะตัวใหญ่นี่เบาเอิง นี่พี่น้อง
ได้นะ
กินลองเบิ่งเนาะเพิ่นว่าสิกินให้เบิ่งเนาะตัวใหญ่ถือว่าใหญ่สุดเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งคักๆดูโอ้ใหญ่สุดเลยพี่น้อง อุ้ย ปอดโทพี่น้อง นี่พี่น้อง มากินจุ๊ปป้าแบบสดๆเลยพี่น้องเนาะ ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้ว
มันกำลังเบิ้งพี่น้อง
โอ้ มันกับหยอดเบ้นเบิ้งหยอดเบ้นห่อล่องเบิ้งจักบาทเนาะ อ๋อคักหลายคักหลาย ยำยังเสียว
โอ้ย
ยำหินโอ้ ยำหินดอนเลยพี่น้องมัดเดียว บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง นี่พี่น้องป้าแบบสดๆเนาะ
พี่จะนั่งแสบ ถือว่าหินสับ
โอ้
มาพี่น้องมา
หินแหน
ได้เรื่องได้เรื่อง เป็นคำเป็นคำ กินข้าวปลากับจุปลาดิบพี่น้องเนาะ นี่ยังเป็นหัวเลยนี่ไผสิกินไหนนี่ฮะ ปอกินให้เบิ่งดู
เอาบรรยากาศให้เขาเบิ่งในด้วยทางกลางเนี่ย
นี่บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าว่ากินตามท้องไห้ท้องหน้าพี่น้องเอ้ย หลักไกลๆเพื่ออะไรบาสัญญาเนี่ย นี่ อ้าวเสือเลย ปอนทอง ป้ายังเสียวนี่
ลองไปลอง
ลองดูปะตอง โอ้ โห จิกจนบ่อยากได้ พี่น้อง เหมือนกันเห็นแล้วบัดนี้ ซาซาปาดโธ่ <laughs> ได้เรื่องพี่น้องไผกินได้เนาะ โอ้ย กินได้ไผกินได้เนาะอันนี้ป้ายัง
ปลาหัวแข้งปลาหัวแข้งพี่น้อง
ปลาหัวแข้งกับปลาตองเห็นแล้วพี่น้องนี่ ปาดโธ
มาพี่น้อ่ง
สายซาซาดูจากบาทอู้ อีได้เรื่อง นี่พี่น้อง ปาดโธ่ มื้อนี้ถือว่าเดือน11 เดือน12พี่น้องเนาะ เดือน12สิย่างเข้ามาเลยเนาะถือว่าปูปลาหน้าหนามลาย ตำ หวยตำหองเนาะเพราะว่ามันลงจากทงไห้ทงหน้ามันกินใบเขาแล้วเลยพี่น้องเนาะ มันกินดอกเขาแล้วแล้วนี่พี่น้อง นี่เนาะ ปาโธ่ กินไปสิกับใส่สมตัวได้ขักเสียว
มันก็ครับเนาะ มันดี
มันมีมันดิ นี่ กินได้จังได้พี่น้องนี่ ป้าเห็นแล้ว เป็นไงเป็นไง รสชาติเป็นแบบใด
รสชาติมันๆเนาะ
มันมัก
แม่น บ่ข้าว
บ่ข้าวข้าวกับแจวแน่เนาะ
ข้าวกับแจว
แจวสีสมๆพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาใส่ อันนั้นเนาะ มังงามมังงามพี่น้อง แบบดูดเข้าไปดูเสียวเห็นดู เห็นได้บ่แบบดูดเข้าไป
แบบ มันราคามากอก
โอ้ มีเหล่าข้าวมากอกอีกได้พี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นกอกน้ำเนาะนี่เอาดูเห็ดแบบดูดเข้าไปเลย เห็นให้พี่น้องเบิ่งดู
แกะก่อนแกะก่อน
แกะก่อน โอ้มีแนวแก่พี่น้องเนาะ
เอ็มลอยเปิดผ้าได้พี่น้องเด้อ
เอ็มลอยเปิดผ้าเพิ่นว่า อู้คักบ่
ครับ
กินได้บ่เหล่าอันนี้ฮะ
ได้
โอ้ แนมเห็นตะเว้นเนาะ โอ้ได้เรื่องพี่น้องได้เรื่อง จูบเขาดูจูบเขาดู เห็นได้บ่จูบเขาโอ้กึกไล่โผดไปได้เหล่าเฮาคักอยู่บ่ ฮะ
โอ้หอนทองว่าบบัดเนี่ย
หอนทองว่าบ ใช้แบบจูบเขาดู เพิ่นสิเฮ็ดแบบจูบให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยดึงบ่ขาด เอาหลุดแบบข้าวปุ้นให้ดูได้บ่ นี่ นี่พี่น้องแบบจูบเขาเนาะโอ้บักแสบๆเบิ่งเจ้าจักบาทพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถือว่าป้าก็เริ่มสิหมดแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ ไผว่าบ่าวสัญญาบ่หานหานคือกันหั่นแหละพี่ เนาะแต่ว่าจักเป็นหลักไข่ไก่ไผเชอะอยู่ตลอด
งามไหมงามไหม
ไปเรื่องพี่น้อง ป้าก็เริ่มสิหมดแล้วเนาะ เก็ตฮอตบ่หมดเนาะเก็ตมาเนาะ ยังคือเก่าอยู่น้ำอีกแล้วนี่ อู้ กินแบบแสบๆพี่น้องเนาะ กินจุป้าแบบแสบๆเนาะนี่เนาะ ป้าได้เรื่องเลย ทางไงไล่มังกรเท่านี้บ่ได้ธรรมดาได้พี่น้องเนาะ ไปได้เสียวแสบบ่
แสบหลายแสบหลาย
แสบหลาย กินให้หมดได้แบบนี้เนาะ
เผ็ดเผ็ด
ป้ากินข้าวปลาอาหารดิบพี่น้อง
โอ้ มากินได้พี่น้องมากินได้ไผอยากมากินน้ำน้อง แบบป้าสดแบบป้าบ่ได้ เอาขึ้นจากน้องใหม่ๆก็ว่าแม่นเนาะเสียวเนาะ
แม่นละ
นี่ ป้าทอง
อิ่มเลยได้ป่ะ
คักบ่
ครับ
แซ่บหลาย
แห้งกินแห้งมันได้ แห้งกินแห้งมันเพ่น เบิ่งนี่
เลยตัวใหญ่สิคักเนาะ
เอาดูเสียว จักบาทดู
ปลากระเดิดนี่บ่
ปลากระเดิดปลากระเดิด พี่น้อง
ปลากระดีแน่เนาะอยู่ประเทศไทยเอิ้นปลากระดี
ไปได้ก่อป้ายังกล่อง
ปลากระดี
กระดี
แม่นละ
ปลากระเดิดนี่ปลากระดี
แม่น
ป้าเถอะพี่น้องเฮ็ดแล้วนี่ ป้าให้พี่น้องเบิ่งดูป้าถูกครับมันใหญ่หนึ่งผู้ ได้เรื่องได้เรื่องพี่น้องเนาะ แจวเฮาก็ถือว่าสิหมดแล้วนี่บ่าวสัญญาพี่น้อง คำบักใหญ่ๆถือว่าโบกใหญ่เลยเนาะนี่เนาะ มันพี่น้องเอ้ย บอกได้ว่ามันแห้งเลย โอ้ ขักลายเนาะ
ครับแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้อง เริ่มมืดแล้วบัดนี้เนาะ เอาแบ่งกันแบ่งกันคนละโตสองโต นี่ เพิ่นว่าปลาลังเกาะพี่น้องนี่เนาะ ปลาลังเกาะ นี่พี่น้อง
ปลาลังเกาะ
นะสดก็จักบอกด้วย
อ๋อ พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ ป้าไอ้หนุ่มลายมังกรฮะนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อ ทางนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหารเครื่องเชียว หารเครื่องเนาะเฮาต้องหารเพราะว่ามันหมดแหละอันนี้เฮาคนเดียวพี่น้อง สุดท้ายคำสุดท้าย โอ้ บ่พอกินเนาะเสียวเนาะ
บ่กินหมดก่อน ถ้ามีป้าอะไรก็บอกเด้อติดต่อมา <laughs> อยากไปกินเลย
พอได้มีปลาลายติดต่อมาพี่น้องเพราะว่าป้าแถวห้วยนี่ก็มันบ่พอกินเนาะ
มื้อนี้บ่มา
น้ำมันยังลายแม่นบ่
น้ำยังหลาย
โอ
แม่น
้ แจวฮะพี่น้องโอ้ ถือว่าคักหลายพี่น้องเนาะ หมดก่อน หมดก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้
แจวมดก่อนพี่น้อง แจวนี่ยังอยู่ป้ามดก่อนเนาะ เพราะว่าป้าเฮาจะกินป้าตัวนี้มันกินบ่ได้พี่น้องเนาะมันใหญ่เกินนะพี่น้องมันบ่อยากว้าวเนาะ ไปได้เชียวอิ่มอยู่บ่
อิ่มแซ่บหลาย
อิ่ม อิ่มหลาย
อิ่มหลาย
ทั้งนี้ได้สั่นอิ่มอยู่บ่
อิ่มแซ่บ
แซ่บโอ้พี่น้อง
มันพี่น้อง
มันแห้งเลย
เราขาวลงน้ำลังนี่
เราขาวลงน้ำลังบ่เสียวเอาดูจักโบกให้เพิ่นเบิ่งดูจักโบกจักโบก เฮ็ดได้ โบกใหญ่หรือโบกน้อย นี่ โอ้ ไอ้หนุ่มเราข้าวได้นี่เนาะ
สุดยอดสุดยอดอ่ะ
สุดยอดโอ้
แก่ข้าว
แก่ข้าวเพิ่นว่าเนาะ ต้องมีเหล้าข้าว นี่แก่ข้าวพี่น้อง โอ้ บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเฮากินก้างทงไห้ทงหน้าก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแถวนี้มันเป็นทงไห้ทงหน้าข้าวทั้งนั้นก็ถือว่าเริ่มสิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเออเหออยู่นี่ นี่ คือน้องหนามน้องในเนาะบอนที่บ่าวสัญญาตึกแฮ รอรุ่นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องถือว่าอันแห้งนักกว่านี้เนาะเนาะเสี่ยวแม่นบ่
แม่นแล้ว
เพราะว่าทีมงานเฮามาบ่ครบเนาะ
แม่นละฝากติดตามต่อไป
ฝากติดตามต่อไปพี่น้องเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่าวสัญญากับหมู่เพื่อนก็สิได้อำลาพาจากเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย